ขอเชิญท่านพบกับมหกรรมอาชีพออนไลน์ สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุดรธานี
สวัสดีครับวันนี้เนตรอ้วนกลมมาเจอท่านผู้ชมแล้วก็ผู้สนใจที่อยากเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ไฮไลท์ของมหกรรมอาชีพออนไลน์รอบนี้เลยครับ ยุคนี้ครับการพิมพ์ภาพใบไม้นะครับหรือการทำ eco print นะครับเราจะได้เรียนกันตอนนี้วันนี้เข้ามาดูคลิปนี้จะได้เรียนการทำ eco print จากใบไม้และวัสดุธรรมชาตินะครับ เป็นความลับมากครับที่ได้มาเผยแพร่กิจกรรมนี้ และถือว่าเป็นโอกาสดีมากสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียนรู้กับ กรมการจัดหางานครั้งนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นการเผยเคล็ดลับครั้งแรกของอ้วนกลมแฮปปี้ฟาร์มเลยนะครับ ใครสนใจนะครับใครที่ดูอยู่นะครับ เตรียมเลยครับใบไม้ข้างบ้านท่านมี ผ้าท่านมี น้ำสนิมมีวิธีการทำมีสอนครับมาตามคลิปนี้ครับ eco print จากใบไม้ครับ เรามาเรียนรู้เทคนิคการทำภาพพิมพ์ใบไม้หรือ eco print กันนะครับเทนี้มาแรงมาก 1. ผมขอพูดถึงใบไม้ก่อนนะครับใบไม้ที่สำคัญกับการทำ eco print คือใบสัก ใบเพกา ใบสมอใบสบู่เลือดใบกาสลองหรือใบปีบนะครับ วิธีการทำน้ำหมักนะครับน้ำสนิม3ลิตรเกลือครึ่งกิโลสารส้มครึ่งกิโลนำทุกอย่างนี้มาผสมกัน อัตราส่วนต่อน้ำ15 ลิตรนะครับวัตถุดิบทั้งหมดนะครับรวมกับน้ำ15 ลิตร จากนั้นทิ้งเอาไว้อย่างน้อย 4-5 ชั่วโมงนะครับและนำมาใช้ได้ เมื่อได้น้ำหมักอีโคปรินท์มาแล้วนะครับ เราก็เตรียมผ้าครับเทคนิคการเตรียมผ้าครับ ผ้าที่เหมาะแก่การทำอีโคปรินท์ผ้าฝ้ายผ้าสปันผ้าแคนวาสเสื้อยืดนะครับคัตตอนร้อยผ้ากลุ่มนี้สามารถนำมาทำอีโคปรินท์ได้นะครับผ้าดิบผ้าเมืองก็ได้นะครับผ้าฝ้าย เตรียมทำกันเลยนะครับ 1. ใบไม้ได้แล้วนะครับ 2. ได้น้ำหมักแล้ว 3. ได้ผ้าแล้วทีนี้มาทำกันครับ ขั้นตอนสำคัญนะครับในการทำอีโคปรินท์ 1. นำน้ำหมักนะครับอีโคปรินท์ใส่ในภาชนะ 2. นำใบไม้ที่จะทำอีโคปรินท์มาลงแช่เลยครับ 3. ครับ นำผ้ามาแช่ด้วยกันด้วยนะครับผ้ากับใบไม้แช่ไว้ในถังน้ำหมักอีโคปรินท์อย่างน้อยนะครับ 2-6 ชั่วโมง ยิ่งแช่นานเท่าไหร่ยิ่งดีครับแต่ไม่ควรเกิน 6 ชั่วโมงนะครับหรือถ้าเกินก็ต้องปรับสมดุลของน้ำและปริมาณของวัตถุดิบต่างหากนะครับ ลำดับถัดมาครับเมื่อวัตถุดิบได้ใบไม้ได้เสื้อได้แล้วนะครับคราวนี้เราจะมาสอนวิธีการพับนะครับและเก็บงานเพื่อทำอีโคปรินท์บนผ้านะครับ ขั้นต้นครับนำพลาสติกนะครับหรือ ถุงซีลนะครับรองพื้นก่อนแล้วก็นำเสื้อยืดมาวางทับตามภาพตัวอย่างนะครับ จากนั้นนำใบไม้มาจัดวางครับ ศิลปะไม่มีผิดถูกนะครับใครชอบแบบไหนก็จัดวางแบบนั้นครับ รกๆก็ได้สะอาดสะอาดก็ได้นะครับถ้าอยากให้งานเนี้ยบนะครับ เมื่อวางใบไม้เสร็จแล้วให้เอาพลาสติกคลุมอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะม้วน นะครับ เมื่อม้วนเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับคราวนี้ วิธีการผมก็คือในเมื่อจะต้ม1ม้วนในเมื่อจะต้มเสื้อ1ตัวทำไมไม่ต้มทีเดียว5ตัวหรือ10ตัวเลยนะครับเพราะจะได้เปลืองพลังงาน ไฟฟ้าเพราะจะได้เปลืองพลังงานเชื้อฟืนนะครับเชื้อเพลิงรอบเดียวนะครับผมก็เลยทำอย่างผมเนี่ยผมจะทำทีนึงก็20ตัว30ตัวนะครับเป็นออเดอร์ลูกค้าด้วยตั้งแต่สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นผมมีออเดอร์การทำผ้าอีโคปรินท์นะครับหรือหลามผ้า หรือผ้าพิมพ์ใบไม้มีมาทุกเดือนนะครับ หลังจากที่ผมเอาเสื้อลงไปแล้วผมก็จะใช้ใบไม้คลุมไว้นะครับคลุมไว้แล้วก็เอากระสอบหรือฝาปิดไว้อีกทีนะครับ วิธีการต้มนะครับต้มอย่างน้อย2ชั่วโมงนะครับเมื่อครบ2ชั่วโมงดีแล้วก็ปล่อย เมื่อครบ2ชั่วโมงดีแล้วก็ปิดแก๊สนะครับหรือ ลดพลังงานเชื้อเพลิงลงนะครับจากนั้นครับเราก็เอาผ้านะครับ ขึ้นมาเปิดเลยนะครับเราก็จะได้สีอย่างที่เห็นนะครับเราเรียกว่างาน Eco Print ภาพพิมพ์ใบไม้นะครับ กระบวนการต่างๆง่ายๆนะครับดูได้เลยเป็นครั้งแรกที่ได้มาเผยแพร่นะครับสูตรเด็ดๆแบบนี้นะครับ มีโอกาสพบกันใหม่ครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับที่ได้รับชมและติดตามกันมาครับสวัสดีครับ